นายศิริรัตน์ชุมอุปการผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยนางสุกัญญาชุมอุปการนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตรได้ลงพื้นที่ไปที่โรงพยาบาลพิจิตรโดยมีนายสุรชัยแก้วหิรัญผู้อำนวยการโรงพยาบาลพิจิตรให้การต้อนรับพาดูการบริการรักษาผู้ป่วยโรคทั่วไปอีกทั้งเป็นการมอบเครื่องเทอร์โมสแกนที่ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรจัดหางบประมาณสนับสนุนโรงพยาบาลจังหวัดพิจิตรในการจัดซื้ออุปกรณ์ดังกล่าวเพื่อนำไปใช้ในการคัดกรองประชาชนที่มาใช้บริการด้านนายศิริรัตน์ชุมอุปการผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรกล่าวว่าวันนี้ที่พื้นที่จังหวัดพิจิตรยังไม่พบผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งๆที่จังหวัดข้างๆและจังหวัดอื่นๆในประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กันแล้วก็ตามทั้งนี้ก็เป็นเพราะทุกฝ่ายให้ความร่วมมือส่วนมาตรการในการเฝ้าระวังการดำเนินการทั้งระดับหมู่บ้านรวมถึงระดับจังหวัดก็มีการตั้งด่านตั้งจุดคัดกรองหกเส้นทางหลักที่เข้าสู่จังหวัดพิจิตรโดยมีการเฝ้าระวังผู้ที่มาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงผู้ที่มาจากจังหวัดอื่นๆโดยใช้อุปกรณ์อินฟราเรดเทอร์โมมิเตอร์ในการตรวจคัดกรองสำหรับขอความร่วมมืออยากให้ประชาชนชาวพิจิตรสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้านหรือไปพบปะพูดคุยกับผู้คนรวมถึงถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรออกจากบ้านหรือไปร่วมกิจกรรมใดๆที่มีโอกาสเสี่ยงแล้วก็ควรล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอ
คนนะครับขณะที่ออกจากบ้านนะจนกว่าจะเข้าบ้านนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้